คำอุปมาในพระธรรมมัทธิว เรื่องเมล็ดวัชพืช จากพระธรรมมัทธิว บทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมื่อพระเยซูทรงเทศนา พระองค์ใช้วิธีการที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้ฟัง โดยเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ กับสิ่งที่ผู้คนพบเจอในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราเรียกวิธีการนี้ว่าคำอุปมา หนึ่งในคำอุปมาที่มีชื่อเสียงที่สุดของพระเยซู คือคำอุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ดพืช แผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเสมือนเมล็ดพืชที่ถูกหว่านและเติบโตในดิน เช่นเดียวกับเมล็ดที่ถูกหว่านในดินดี ซึ่งสามารถเกิดผลมากมาย เรื่องนี้ยังสะท้อนถึงความหวังของผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าว่า ดินในใจของพวกเขาจะเป็นดินดีด้วย แต่หลังจากที่พระเยซูทรงเล่าเรื่องนี้ พระองค์ยังเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง นั่นคือเรื่องของคนที่หว่านเมล็ดพืชดีในทุ่งนา มีคนหนึ่งหว่านเมล็ดพืชดีในทุ่งนา แต่ในคืนนั้นมีคนที่เกลียดเจ้าของที่ดินมาแอบหว่านเมล็ดวัชพืชในทุ่งนา คนนี้ทำให้เจ้าของที่ดินเดือดร้อน วัชพืชนั้นเป็นพืชที่เป็นพิษและไร้ประโยชน์ เมื่อผู้คนได้ยินเรื่องนี้จากพระเยซู พวกเขาคงคิดว่า ใช่แล้ว มีคนไม่ดีแบบนั้นอยู่จริง ว่ากันว่าในสมัยนั้นมีกฎหมายที่ลงโทษคนที่หว่านเมล็ดวัชพืชในที่ของของคนอื่น เมล็ดพืชดีและเมล็ดวัชพืชค่อยๆเติบโตขึ้น เมื่อเมล็ดพืชเริ่มงอก เจ้าของทุ่งนาก็คงไม่เคยคาดคิดว่าวัชพืชจะเจริญเติบโตในที่แห่งนี้ได้ เนื่องจากต้นอ่อนของข้าวสาลีและวัชพืชที่ถูกหว่านนั้นดูคล้ายคลึงกันมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่ข้าวเริ่มออกรวง คนงานก็สังเกตเห็นวัชพืชที่มีลักษณะแตกต่างออกไป คนงานจึงไปพูดกับเจ้าของทุ่งนา เราได้หว่านแต่เมล็ดพืชดีเท่านั้น แล้ววัชพืชเหล่านี้มาจากไหน เจ้าของตอบคนงานอย่างสงบนิ่ง ราวกับว่ามันเป็นเรื่องปกติว่า คนชั่วได้มาทำสิ่งนี้ คนงานจึงเสนอที่จะถอนวัชพืชออก แต่เจ้าของกล่าวว่า แม้ว่าวัชพืชจะกีดกันแสงแดดและแย่งสารอาหารจากพื้นดิน แต่ก็ควรปล่อยไว้จนถึงฤดูเก็บเกี่ยว วัชพืชนั้นมักจะสูงและมีรากลึกและแผ่กว้างในพื้นดิน ดังนั้นหากเราถอนวัชพืชในตอนนี้ เราอาจถอนต้นข้าวดีขึ้นมาด้วย การตัดสินใจของเจ้าของทุ่งนานี้ สอนให้เราเข้าใจถึงความอดทนและความรอบคอบของพระเจ้า แม้ว่าเราจะเห็นความไม่ยุติธรรมในโลกนี้ แต่พระองค์ทรงรอคอยเวลาที่เหมาะสม นั่นคือฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นวันแห่งการพิพากษาที่พระเจ้าจะทรงแยกสิ่งที่ดีออกจากสิ่งที่ชั่วอย่างสมบูรณ์ เมื่อถึงวันเก็บเกี่ยว เจ้าของทุ่งนาสั่งให้คนงานถอนวัชพืชออกก่อน มัดรวมเป็นฟ่อนและเผาทิ้งทั้งหมด หลังจากนั้นจึงเก็บเกี่ยวข้าวสาลีแยกต่างหาก และนำไปเก็บไว้ในยุ้งฉางของเจ้าของไร่ แผ่นดินของพระเจ้า ที่พระเยซูทรงกล่าวถึงก็เป็นเช่นนี้ หากเรามองไปรอบตัว เราจะพบว่ามีคนบางคน เหมือนกับวัชพืชที่เกลียดชังและรบกวนคนดี คนเหล่านี้เป็นคนชั่ว เหตุผลที่พระเจ้าไม่ทรงลงโทษพวกเขาในทันที เพราะการลงโทษพวกเขาในเวลานี้อาจทำลายคนดีด้วย นั่นคือเหมือนกับพืชผลที่กำลังเติบโตอย่างดี พระเจ้าทรงอดทนรอวันเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นวันที่พระองค์จะทรงพิพากษาโลก มีหลายสิ่งในโลกนี้ที่เราไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตาม หากเราวางใจในพระวจนะและพระสัญญาของพระเจ้า และอดทนรอคอย เราจะได้พบกับพระเจ้า ผู้ทรงปกป้องและดูแลเราในวาระสุดท้ายหรือไม่